ซื้อมา6 อัน
ไหนเรื่องมาม่า
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ไปซ่อนในหัวเตียงเหรอวะ
เอามาให้โอ้โหเอาให้เพื่อนกินหน่อยก็ได้เนาะ
กูเพิ่งซื้อมา6 อันเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งซื้อมาตอนไปเติมโทรศัพท์ว่าจะคุยกับสาวแม่งกลับมาเห็นแบบบอยอ้วก
คุยกับสาวไหนเอามีสาวให้คุยอยู่ว่ามึงอะ
เอาไหน
โอ้ก็พอมีอยู่นิดนึง
อ๋อแบ่งเพื่อนคุยหน่อย
แบ่งเพื่อนคุยหน่อย
ไปกินเมาส์มึงรู้ไหมมันกินยังไงโอนอะ แม่งกินเบียร์แบบเบียร์อุ่นอะไม่ใส่น้ำแข็งครับไฟกับตี้ครับ
มันไม่อุ่นอ่ะเว้ยแม่งโคตรเย็นอ่ะ
แม่งสูสองคนกินแบบไม่ใส่น้ำแข็งครับตำเอาตำเอาปีดทั้งสอง
เว้ย กินเหล้าไม่ชวนกู
จนเหี้ย
มึงยังจะกินกูต่อ
ก่อนกูจะไปมึงกลับมาแล้ว
พี่มึงแบกมึงมาสี่คนมึงรู้หรือเปล่า
มึงรู้ได้ไง
ก็กูเปิดประตูให้พี่มึงอ่ะ
เออ
เออ
ไอสัตว์
เออ
เออ พี่ผู้หญิงสองคนอ่ะผู้ชายสอง
โหล
มีแรงโทรศัพท์อยู่เนาะมึงเนาะ
มึงโทรหาใครวะ มึงไม่อย่าบอกมึงโทรหาอาจารย์เนี่ย
โอ้จาน
โอ้จะอ่านโทรหาแบงค์วะ
จานแบงค์ว่าไงจังหน่อย
โหล โหล
บอกรักเขาดิบอกรักดิ
ฮัลโหล Love you.
Love you.
โอ้โหหัวแซ่บดี